ลุงแมวก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่วันนี้คิดว่าจะทำการ pre-order นะ Horizon Forbidden West เพราะว่ารู้สึกเขาจะเปิดให้ preload แล้วนะ แล้วก็กระแสมาแรงเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็คิดว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยก็คงจะถอยแหละเกมนี้นะ แล้วก็ซื้อเป็นดิจิตอลก็ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าก็สามารถโหลดมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่ก็มีความงงนะว่าจะ pre-order เวอร์ชันไหนดีนะครับ จริงๆลุงแมวเองเนี่ยเคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไปแล้วนะ <laughs> ทำเองด้วยนะครับ รายละเอียดก็ เยอะอยู่นะ มันมีหลาย edition นะครับ แต่ว่าพอจะมา pre-order อีกครั้งเนี่ย เวลาผ่านไปนานแล้วนะ เชื่อว่าหลายคนก็จะมีปัญหาเหมือนกัน หลังจากไปถามท่านผู้ชมมานะครับ ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็แนะนำนะครับ ให้ pre-order เป็นตัวนี้นะ PlayStation 4 ก็พอนะครับ เพราะว่าอะไรนี่ลองดูนะครับ จริงๆรายละเอียดไม่มีอะไรเลยนะ เข้ามาที่หน้าของ Sony นะครับ นี่ Standard Edition ตัวนี้นะครับ ราคา 1,990 บาท ตัวเนี้ย ก็สิ่งที่เราจะได้นะ ก็คือเป็นเวอร์ชัน PlayStation 4 นะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเป็น Digital Upgrade to PS5 เวอร์ชัน 1,990 บาทนะ แต่ถ้าเกิดซื้อด้านขวานะ เป็น Standard Edition เหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือเหมือนกันเป๊ะเลยนะ ก็แต่อันเนี้ยบอกว่าจะได้เวอร์ชัน Play 5 ด้วย แล้วก็เวอร์ชัน Play 4 ด้วย 2,290 บาท ซึ่งลุงแมวมีความงงว่า มันต่างกันยังไงนะ ยกเว้นราคานะครับผมที่ต่างกันไป เท่าไหร่เนี่ย เกือบ 300 บาทใช่ไหม ใช่ เกือบ 300 บาท ไม่ใช่เกือบ 300 บาทนะครับ ที่ต่างกันนะ แล้วมันต่างกันยังไง พอเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะ รายละเอียดนะครับ ก็ นี่ ซื้อนะครับ Horizon Forbidden West Digital Version นะสำหรับ PlayStation 4 จาก PlayStation Store นะครับ แล้วก็ได้รับนะครับ Digital Version ของเวอร์ชัน PlayStation 5 โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเลยนะ เห็นไหม ก็เพราะฉะนั้นซื้อ PS4 ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการยืนยันนะ ยืนยันเพื่อความชัวร์แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับผม แล้วเขาก็บอกว่าใน Edition เนี้ยนะ Edition ไหนๆก็ตามเนี่ย น่าจะ มีทั้งเกมนะครับ PS4 PS5 ด้วยนะ แล้วก็นี่ย้ำตรงนี้อีกทีนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยมีเกมนี้นะครับเป็นเวอร์ชัน PS4 อยู่แล้วนะ เราสามารถได้รับ เวอร์ชันไอ้ดิจิตอลนะครับของ PlayStation 5 โดยไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ต้องซื้ออีกรอบหนึ่งนะ ไม่ต้องซื้อซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ไง แล้วก็เจ้าของนะครับ ถ้าซื้อเป็นแบบ disc นะ ของ PlayStation 4 เวอร์ชันเกมนี้นะครับ ก็เอา disc ใส่นะครับ แล้วก็ สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นเวอร์ชัน PlayStation 5 ได้ด้วยนะ ก็เป็นดิจิตอลดาวน์โหลดมานะครับ ก็สรุปง่ายๆนะ ก็คือถ้าเราจ่ายเงินถ้าคุณยังไม่ได้ pre-order ไปนะครับ ยังไม่เกิดการหลังหักเกิดขึ้นนะ จริงๆซื้อตัวนี้ก็พอนะครับ นี่สรุปนะ ค่อนข้างชัวร์นะ ค่อนข้างฟันธงได้เลยนะครับ ว่าตัวเนี้ยก็จะอัปเกรดได้ฟรี แต่สิ่งที่มันจะต่างกันนิดเดียวนะ ที่ลุงแมวคิดว่าก็คือตอนที่คุณกดซื้อ ถ้าคุณซื้อเป็นตัวเวอร์ชั่นนี้นะครับ ที่เป็น Play 5 คุณก็จะได้เกมดาวน์โหลดเกมที่เป็น Play 5 มาเลยนะ ก็อาจจะต่างกันในการรอโหลดเกมนะครับ นิดนึงนะ นิดนึง ซึ่งลุงแมวเชื่อว่าถ้าใครอินเทอร์เน็ตเร็วก็เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาเท่าไหร่ พยายามจะเลื่อนดูนะครับว่าไอ้เกมนี้มัน ขนาดเท่าไหร่มันไม่ได้บอกแฮะ ก็คิดว่าน่าจะต่างกันแค่นั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นด้วยความประหยัดนะครับ ตอนนี้นะ สมัยนี้ อะไรก็แพงก็เวอร์ชันนี้ก็พอนะ ไม่ต้องช่วยโซนี่อีก300ให้มันไม่ต่างกันนะ มันไม่มีอะไรต่างกันเลย นะครับ ก็ใครจะ pre บ้างก็แบ่งปันกันมาได้ ลุงแมวคง กดแล้วแหละนะ คงจะกดเวอร์ชันนี้ไปละ สวัสดีครับ